ระบบสารสนเทศของกระทรวงพลังงาน ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้มีการสำรวจสถานภาพปัจจุบันด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของสำนักงานปลัดกระทรวงพลังงาน และสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานอย่างต่อเนื่อง แบ่งเป็น สาม ด้าน ด้านที่ หนึ่ง สถานภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศดิจิทัล ในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์สำหรับใช้งานทั่วไป เครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่าย และระบบเครือข่าย สอง สถานภาพด้านระบบสารสนเทศ และฐานข้อมูล สาม สถานภาพด้านบุคลากร ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อประกอบการจัดทำแผนในการดำเนินงาน ยุทธศาสตร์ หนึ่ง ส่งเสริมสร้างมาตรฐานการบริหารจัดการและควบคุมดำเนินงาน ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของกระทรวงพลังงานให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง สอง เพิ่มศักยภาพทักษะแนวคิดในการปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และกระตุ้นให้เกิดการสะสมองค์ความรู้เพื่อการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ สาม พัฒนาปรับปรุงบูรณาการระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับด้านการบริการ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ทั้งภายในและภายนอก สี่ พัฒนาปรับปรุงบูรณาการระบบสารสนเทศด้านพลังงาน เพื่อสนับสนุนภารกิจของกระทรวงพลังงาน
ระบบสารสนเทศและฐานข้อมูลของกระทรวงพลังงาน สำนักงานปลัดกระทรวงพลังงานได้ประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงาน โดยระบบสารสนเทศส่วนใหญ่จัดจ้างพัฒนาจากภายนอก และมีบางระบบพัฒนาเอง ซึ่งได้ประยุกต์ใช้วงจรการพัฒนาระบบสารสนเทศมาตรฐานกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ในการพัฒนาระบบ
ระบบสารสนเทศที่ใช้ภายในองค์กร ระบบอินเทอร์เน็ต สามารถใช้ระบบสารสนเทศต่างๆ ร่วมกันได้ ระบบการลา เช่นการบันทึกเวลาการปฏิบัติงานราชการด้วยลายนิ้วมือ ระบบการจัดเก็บเอกสาร เหมือนการจัดเก็บเอกสารเข้าตู้เอกสาร ลิ้นชัก หรือแฟ้ม ระบบค้นหาบุคลากร ที่รวบรวมข้อมูลบุคลากรทั้งส่วนกลางและสำนักงานพลังงานจังหวัด ระบบ ยู ที เอ็ม ระบบแสดงสถานะการเชื่อมต่อเครือข่ายสื่อสาร จี ไอ เอ็น ระหว่างส่วนกลางกับสำนักงานพลังงานจังหวัด ระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ระบบให้บริการรับส่งหนังสือ จัดเก็บเอกสารเพื่อส่งต่อสั่งการและลงนามในเอกสาร ระบบประชุมแบบทางไกล ระบบประชุมทางไกลออนไลน์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สามารถประชุมแบบเห็นภาพ ฟังเสียงของผู้เข้าร่วมประชุมได้ ระบบยืนยันตัวบุคคลสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการเข้าใช้งานในระบบต่างๆ
ระบบสารสนเทศที่ใช้ในการบริการประชาชน เว็บไซต์กระทรวงพลังงาน เป็นแหล่งรวมในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านบริการต่างๆของกระทรวง ระบบฐานข้อมูลพลังงานประเทศ ระบบบริหารจัดการข้อมูลด้านพลังงานระดับภูมิภาค เพื่อสนับสนุนแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่สนใจให้เข้ามาค้นคว้าข้อมูลพื้นฐานด้านพลังงานของภูมิภาค ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ระบบจัดการข้อมูลด้านพลังงาน เพื่อการวางแผนเชิงพื้นที่ แอปพลิเคชันกระทรวงพลังงานใช้ติดตามข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆด้านพลังงานและเพิ่มช่องทางการติดต่อกับกระทรวงพลังงาน
กระทรวงพลังงานนะคะ ได้มีการจัดตั้งศูนย์สารสนเทศพลังงานแห่งชาติ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยน เชื่อมโยงบูรณาการ และเผยแพร่ข้อมูลด้านพลังงานให้กับทุกภาคส่วน เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์คาดการณ์ด้านพลังงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ เพื่อรองรับการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ซึ่งระบบ Big Data ดังกล่าวนะคะ จะทำงานบนแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่ออกแบบให้เชื่อมโยงกับระบบ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที โดยจะมีระบบสมองกลอัจฉริยะ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการประเมินและวิเคราะห์ข้อมูล ที่จะแปลงจากข้อมูลปกติให้เป็นข้อมูลเชิงลึก ด้านพลังงานที่จะนำไปต่อยอดในการบริหารจัดการนโยบายด้านพลังงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยประโยชน์ของการจัดทำ Big Data นะคะ คือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของ ห้า แผนระยะยาว ยี่สิบ ปี ได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ ว่าแต่ละแผนมีการดำเนิน และมีความคืบหน้าในการปฏิบัติงานอย่างไร และมีส่วนใดที่ต้องแก้ไข และได้รวมไปถึงการให้บริการประชาชนอย่างรวดเร็ว ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Energy for All หรือพลังงานเพื่อทุกคน ซึ่งจะเป็นการพลิกโฉมรูปแบบการทำงานของกระทรวงพลังงาน และหน่วยงานรัฐ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีของโลกต่อไป และได้มีการวางวิสัยทัศน์ของศูนย์สารสนเทศพลังงานแห่งชาติ ให้เป็นผู้ให้บริการข้อมูลและสารสนเทศด้านพลังงาน ที่ตรงตามความต้องการ และเป็นที่เชื่อถือของผู้ใช้ทุกกลุ่มค่ะ